ร้านพี่อ้วนขายทุกอย่างไม่มีได้ไง นี่ ว้ายหยิบผิด
โมเดลใหม่ล่าสุดของซูเปอร์มาริโอเลยนะเว้ย ไม่ต้องเดินตามหาให้เยอะแยะ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว เดี๋ยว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 นกอ่ะอาจจะทรายแต่มีเป็ดหนึ่งตัว
หลบหลังพี่หมีมองไม่เห็นแล้วนะ
ดึงลงมาแล้วไปวางตรงนั้น
โอ้ยมองเห็นอีก
เฮ้ย สวยอ่ะ เออ มันสวยแต่หัวฉันก็ไว้หน่อยก็ได้
นี่ปุกกี้เดี๋ยวทำอะไรให้ดู
ทำอะไรจะว่ายน้ำเหรอ
เออร้อนว่ะเดี๋ยวลงไป จะบ้าเหรอ นี่ปิดออฟของข้าอันใหม่
อะไรคือปิดออฟ
ก็ Pop It ไง มันเปลี่ยนสีได้ด้วยนะเว้ย พอมันโดนแดดมันจะกลายเป็นสีชมพู
แล้วถ้ามันอยู่ใกล้เป็ดล่ะ
มันก็จะกลายเป็นสีขาว จะบ้าเหรอ
เห็นไหมสีขาวแล้ว ขาวตรงไหน
โห เมื่อกี้มันก็ขาวอยู่นะ แต่มันจะเปลี่ยนสีไวหน่อยอะ
มากินน้ำเถอะวันนี้ฉันได้ผลงานกับคุณแม่ขาเต็มๆซื้อหลอดไฟ
เรื่องอะไรอะ ซื้อผิดอะเปล่า
จะซื้อผิดได้ยังไงฝากซื้อหลอดไฟดวงเล็กก็ซื้อดวงเล็กมา สงสัยอะไรก็เนี่ยดวงเล็กมีแบบกระพริบช้ากระพริบไว
แล้วเขาไปเปลี่ยนที่ไหนอะ
โอ้ยก็เปลี่ยนตามห้องนอนไงไฟดวงเล็กๆอะ
เล็กไปเปล่า
คนไม่เคยซื้อของก็เป็นแบบนี้แหละ
อะรอ ช่วงนี้ไม่มีตังค์ซื้อของเล่นใหม่เลยอะกี้
เออไม่ได้เอามาอวดใครเลยว่ะ
หูยอย่าขี้อวด
อ้าวแล้วถ้าหล่อนมีหล่อนไม่อวดหรือไง
อวด
นั่นไง
นี่ไงมันขาวแล้ว
โอ้ยไม่เห็นจะขาวเลย
ต้องอยู่ในที่ร่มแล้วแหละแบบเนี้ย
เกิดเป็นเป็ดไม่น่าโกหก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันขาวจริงๆ เนี่ย
นอนอ้วนของที่สั่งได้ปะ
ไม่ได้
อ่ะงั้นฉันกลับแหละ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ร้านพี่อ้วนขายทุกอย่างไม่มีได้ไง นี่ ว้ายหยิบผิด
ตลกกองแกง2 บาท5 บาท
ดีๆแล้วดีๆแล้ว ว้ายหยิบผิด
ตัวนี้ตลกติดหลอกอะท่านผู้ชม ครั้งที่3ถ้าหยิบผิดฉันกลับบ้านแล้วนะ
โอเคเชเดนของเล่นซุปเปอร์มาริ
โอ้
มันแพงนะครับคุณจ่ายไว้เหรอ
ถ้าจ่ายไม่ไหวฉันไม่สั่งหรอก
งั้นขอดูตังค์หน่อยครับ
เท่าไหร่
เซลเหมาไป500มายื่นหมูยื่นแมว
ฉันไม่เห็นแมวหรือหมูเลยนะ
โอ้ยหมายความว่าเอาของไปแล้วรับเงิน
อ๋อ
ปกติไม่ซื้อของพวกนี้นะ
ฉันจะเอาไปอวดเพื่อน
น่ะติดนิสัยปุกกี้
มันชอบมาฉายแสงกับฉันเหลือเกิน
เอ้าคุณก็ซื้ออุลตร้าแมนสิมีแสง
อย่ามาตลก
ต่อใส่แสงให้ผมหน่อย
โอ๊ย
อนาคตนักแบดทีมชาติอย่างผมต้องฝึกซ้อม แต่ตอนนี้คู่ซ้อมยังไม่มา เลยซ้อมนั่งตากแดดไปก่อนเพื่อความอดทน
ฉันได้ของมาแล้วมีหรือจะไม่อวด <laughs> นั่นไงเจ้าชายเหยื่อรายแรก มีของดีก็ต้องโชว์กันหน่อยนะ
ทำให้เรารู้จักอดทนความร้อนในเวลาแข่ง
ละเจ้าหนูดูนี่ดี
เฮ้ย
เป็นไงอึ้ง มีหรือจะไม่หนาว
ผมไม่หนาว
แล้วคุณอะไร
ร้อน มันมาอวดของแล้วครับท่านผู้ชม เราต้องแกล้งทำเป็นไม่สนใจ
อิจฉาหน่อยดี
นั่นไงมาแล้วครับ
โมเดลใหม่ล่าสุดของซุปเปอร์มาริโอเลยนะเว้ย เดี๋ยวจะแกะให้ดู
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
นะ
เบื่อโว้ยคนขี้อวด
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
มาอยู่แล้วโว้ยคนขี้อวด
อ้าวชายหลอกกันนี่หว่า มันวิ่งหนีไปด้วยความอิจฉา สวยใช่ไหมล่ะคะ FC
เฮ้ยชายขอโทษมาช้า
เฮ้ยโลหนีเร็ว
หนีไร
พวกขี้อิจฉาทั้งหลาย เดี๋ยวรี่จะตามไป
โลผมไปแล้วนะ
ใช่มันวิ่งหนีอะไร แต่ไม่เป็นไรมีเป็ดอยู่เป็นเพื่อน
อ้าว ใครวิ่งหนีใคร
ไม่รู้ดิ เห็นชายมันวิ่งหนีอะไรก็ไม่รู้
มันเหม็นกลิ่นตัวเองเปล่า
เฮ้ย อาบน้ำทุกวัน นี่ออกแนวบูลลี่นะ
เอ้ยกินมันฝรั่งดีกว่าเว้ยเหงาปากจังเลยคุมร้านเกมเนี่ย
ผู้คุง
ฮะ
เคยเห็นอะไรแบบคือลือคือลือคูคูไหม
อะไรอ่ะโอ๊ยเดี๋ยวผมกินก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยว
อะไรผมกินแป๊บเดียวไม่ได้หรอ
ก็บอกว่าเดี๋ยวไง
โอ้ยใจเย็นดิเฮ้ยได้เวลากินแล้วเว้ย
เดี๋ยวเอามันมานี่ แล้วของเล่นไปดู
แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
ได้ ดูไปไม่ใช่ว่าจะหาดูกันง่ายๆนะ
อีหยัง
ดูไปให้เวลานะเดี๋ยวกินรอ
แต่มันฝรั่งผมนะ
ก็รู้แล้วดูก่อน
ฮะ
กินนิดกินหน่อยมันเงินอ่ะไป ไม่ต้องงอนเอาไปเอาของเล่นคืนมาด้วย
มันจะหมดแล้วไง
เหลืออีกตั้งหลายชิ้นนะเนี่ย เอาไปเอาของเล่นคืนมาด้วย ฝา จำไว้นะคือลือคือลือเบิ่มเบิ่มอ่ะ
เป็นไงเจ้าโลกี้มันไม่เชื่อเว้ยว่ามันแปลงร่างเป็นสีขาวได้อะเนี่ยเห็นป่ะ
เป็ดมันก็ตัวสีขาวอยู่แล้วหรือเปล่า
หมายถึง Pop It ไดโนเสาร์
อ้าวแล้วก็ไม่บอก
แล้วทำไมไม่ถามชอบเดามั่ว
ฉันนี่งงจริงๆเลยว่าชายวิ่งหนีอะไร
ฉันพอรู้แล้ว
นี่ถึงจะไม่มีเป็ดแต่ก็สวยอยู่นะ
ฉันจะหันหน้าหลบไปทางซ้าย
งั้นฉันก็มาซ้าย
ดีมากงั้นฉันไปขวา
ฉันก็มาขวา
เลี่ยมเล ย และถ้าฉันหนีไปบนหลังคาล่ะ
ฉันก็จะปีนตามไป
โอ้โหความพยายามจับมือหน่อย ผิดข้าง มาถึงเวลาเรส
เวลาอะไร
ฉันก็ต้องไป
แต่ฉันยังไม่ไป
เอ้าแล้วทำไมเองไม่ไปล่ะ
ฉันจะโชว์นี่
ถึงคิวฉันแล้วเหรอ
ใช่
ฉันต้องหลบแหงนหน้าขึ้นข้างบน
ฉันตามไป
ฉันแหงนหน้ายังแค่ตามมาอีกเหรอแล้วถ้าฉันหลับตาล่ะ
ฉันก็เปิดตา
ดี
โอ้ยรำคาญฉันจะเล่นเกม
รำคาญแล้วก็บอกกันเด้อ
โอ้ยก็บอกแล้วไงว่ารำคาญ
ฉันอยากร้องเพลง
ต้องทำไงถึงจะไปวันนี้
จนกว่าจะพอใจ
โอ้โห
เอาที่สบายใจเลย
ได้เหรอ นี่สบายใจวางไว้บนนี้
สบายใจปะล่ะ เป็นเช่นนั้น
ของฉัน
ขอโทษ
หล่อนสนใจเกมมากกว่าฉัน งั้นฉันก็จะบังเกม โอ้ยไม่เล่นก็ได้โว้ย นี่แหละค่ะสัญญาณของคนขี้อิจฉา
นี่คุณหนูช่วงนี้ไม่สั่งของอะไรมั่งเหรอ
ไม่อ่ะ
เอ้าแพรรี่ยังสั่งเลยนะ
มาสั่งอะไร
ไม่บอกเพราะคุณไม่ใช่ลูกค้าผม
อ้าวแล้วก่อนหน้านี้อ่ะ
เอ้าไม่รู้เหมือนกันมันคืออดีต
อ้าว
อู้จะเดินมาหาออเดอร์ซะหน่อยไปละ อ้าวลี่หวัดดี
หวัดดี
ไปแล้วนะ
ลี่ซื้ออะไรมาเห็นเจ้าอ้วนบอก
เดี๋ยวก็รู้ตัวนี้มันอิจฉาเบอร์5เลยค่ะ
แอร์บ้านค่าเบอร์5ประหยัดไฟ
ไม่ได้ถามกี้หันมาดูนี่สิ
ไปอวดคนอื่นมาแล้วใช่ไหม
ใช่ถือว่ารู้ใจ
แล้วยังไม่จบใช่ไหม
ใช่
<laughs> ไม่ไหวแล้วง่วงนอน เป็นวิธีการหลบค่ะ ไปนอนก่อนนะเว้ย
แผนตื่นๆรี่รู้ดี
เพราะผมเป็นหน้าแสบตา
ของเล่นก็เข้าไปอยู่ในผ้าห่มทันที
โอ๊ย โอ๊ยอะไรครับเนี่ย โอ้มาริโอเต็มตา
ใช่ไงเห็นแบบเต็มตา
โอ๊ยเอาออกไปเลย
ไม่
งั้นฉันเปลี่ยนที่แล้วขอเวลา
อ่ะให้โอกาส
ห้องก็แคบจะไปหลบหมองใดล่ะทีเนี้ย
หลบหลังพี่หมีสิ
ขอบใจขอบใจ หลบหลังพี่หมีมองไม่เห็นแล้วนะ
ดึงลงมาแล้วไปวางตรงนั้น
โอ๊ยมองเห็นอีกโอ๊ยเห็นได้ไงวะเนี่ยนี่โอ้ยเห็นชัดกว่าเดิมอีก
ขาขาขา
เอ้าเกรงบอกให้หลบตรงนี้อ่ะ
ซ่อนหลังนี้อ่ะหลบมิดกว่า
เอ้าเล้งหาเจอไง
เจ้าโง่เอ็งต้องไปอยู่ห้องคนอื่น
งั้นไปละ
ให้โอกาส
อย่าตามมานะไปห้องคนอื่นแล้ว
หรือคะหรือคะหรือคะมีหรือจะไม่ตามไป
ค่ะเจ้าลี่ อุ้ย อยู่นี่เบิดเลย เฮ้ย มาทำอะไรกันเยอะแยะอะ
โดนแล้วสินะ
โดนแล้วสินะ
นะแล้วสิโดน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมใส่เสื้อตัวใหม่ไม่มีใครทักเลยเหรอ
นางเป็ด
อ้วนใส่เสื้อตัวใหม่เหรอ
ยาวแล้วทีนี้
เอ้าก็เพื่อนใส่เสื้อตัวใหม่อ่ะก็ต้องถามดิ
กรุณาเรียกผมว่าอ้วนราชันชุดขาว
แต่มันสีดำนะ
อุ้ยเขาก็ต้องมีคอลเลกชันใหม่บ้างสิสีดำอ่ะ
รำคาญเจ้าอ้วนว่ะขี้โชว์จริง
<laughs> ถ้าไม่รักกันฉันก็ต้องไป
เองอ่ะชอบไปไล่เพื่อน
เอา
อ้าวรีบมาก็ดีแล้วอวดพวกมันนะให้เต็มที่เลย
จ้ะ
ว้ายตายแล้วแววแต่อะไร
ตายแล้ว อะไร
โอ้ยตกใจพูดผิด
ไม่ต้องเดินตามหาให้เยอะแยะยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเดีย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 วนกอ่ะอาจจะทรายแต่มีเป็ดหนึ่งตัว
เฮ้ยเองนี่หลายทีแล้วนะปัดผมให้แป๊บนึง
เออขอบใจ เฮ้ย
มีเรื่องกันไหม
โอ้ยมีเรื่องอะไรจะเล่าอ่ะ
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วเฮ้ยจะบ้าเหรอเราต้องตกใจมันก่อนดิ
เล่นใหญ่เล่นแพง
เฮ้ยผมบอกไว้ดิคุณจะเล่นเกม
ก็ไปเล่นที่บ้านดิ
นี่บ้านผม
เออว่ะ มัวแต่เล่นตลกฉันยืนหมองตรงนี้เลยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะหนูหนู หนูชายลงมาด้วย เฮ้ยพวกเราหนีใครหนีกลับบ้านไม่สวยเอองั้นอยู่ต่อก็ได้
พวกเราอะสวยมาก
ใช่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 
หนูสวยเหรอ
ไม่ไม่เล่นเกม
ไม่ได้ดูก่อน เดี๋ยวเจ๊จะเปิดให้ดูนะคึม
เอ้ยในคำพูดผม
เดี๋ยวเจ๊แพรรี่จะสไลด์ออกมาให้ดู ดักกี้ดึงดิ นี่
เฮ้ยสวยอะ
เออมันสวยแต่หัวฉันก็ไว้หน่อยก็ได้ ทีที่สองเริ่มไม่มั่นใจแล้วเอ็งตั้งใจเหรอ
เปล่ามันหนักกล่องมันก็เลยร่วง
เออโอเคเดี๋ยวจะบอกทีละตัวนะตัวแรกเป็ด
เอ้ยไม่ใช่
ดองกี้ของตัวที่สองคือเจ้าโล
เฮ้ยไม่ใช่
คีโนพีโอ
คุณจะพูดช้าทำไม
กลัวพูดผิด ตัวที่สามตัวละครหลักคุณลุง
อ่า
มาริโอตัวที่สี่ลุงเหมือนกัน
หลุงเหมือนกันเหรอ
ลุงลุยจิตัวต่อไปมังกือ
มังกร
โยชิตัวสุดท้ายฉันเองเจ้าหญิงพีช
ตัวนั้นเจ้าหญิงพีชแต่ตัวนี้
ว่าไป
เจ้าหญิงผัก
เป็นไงอิจฉาดีฮะ FC อยากดูหน้าหลัง
ก็ไปดูกันเลยสิคะ
ดูกันจบแล้ว อิจฉากันใช่ไหม ใช่ ขี้อวดใช่ไหม ใช่
ก็แค่นั้น
ก็แค่นั้น เอ้า ไม่กลับอ่ะ
นี่ห้องผม
เหรอ
วันนี้มันห้องผมนี่ห้องผมนี่
งั้นฉันจะได้อวดยาวๆ
เอาจบกัน
ทายดูนะ
โอ้ยอยู่เป็นเพื่อนก่อนโอ้ย
สนุกไหมครับหนังสั้นสาตอน
เพื่อนขี้อวดโชว์ของเล่นซูเปอร์มาริโอ
ตอนนี้พวกเรามีเบื้องหลังให้ดูกันแล้วนะคะ ชื่อว่า
ช่องติดตินเองครับ
คิดจะหนีฉันเหรอ หนีไม่พ้นหรอก
เชิญอวดให้เต็มที่
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ